เป็นตัวที่แบบใส่ติดประจำคือไม่เชื่อไปดูใน IG เลยค่ะ มีอันนี้เป็นพระเอกอยู่คนเดียว พี่ๆที่นี่ยังแซวว่าจะไม่เปลี่ยนเลยเหรอ คือจริงๆอ่ะจะบอกว่าเปลี่ยนนะ แต่อันนั้นจะเป็นอันที่ติดกระเป๋าไว้ประจำค่ะ ไม่ว่าจะไปไหนจะต้องมีกระเป๋าสตางค์มือถือ และไอซีวลินอันนี้ เท่านั้น อันนี้เป็นอันที่แบบต้องติดกระเป๋าไว้ จะบอกว่าขาดไปได้หายไปได้นะคะ ถ้าหายเป็นเรื่องนะคะ เป็นตัวที่แบบใส่ติดประจำ คือไม่เชื่อไปดูใน IG เลยค่ะ มีอันนี้เป็นพระเอกอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ได้ทั้งวันจริงๆ แล้วก็คือสำหรับแอฟอะแอฟรู้สึกว่าขาดไปได้จริงๆอะ